ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่2 ข้าพเจ้า นางสาวธัญรัตน์บุญแสนแผน เกิดเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 109 หมู่ 13 ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอุดรคริสเตียนวิทยา สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิตสาขาวิชาเคมี จากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ประวัติการทำงาน ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านวังสนวน เมื่อวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2564 ข้าพเจ้าปฏิบัติงานสอนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ สุขศึกษา ศิลปะ และการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2 และ 3 อีกทั้งยังมีกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมซ่อมเสริม กิจกรรมชุมนุม รวม 21 คาบต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นครูเวรประจำวันศุกร์ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ กิจกรรมไก่พันไข่ รายงานการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามกาลเทศะ สุภาพ เรียบร้อย สะอาด และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ปฏิบัติตัวเป็นมิตรกับผู้เรียน ไม่ทำตัวให้เกิดช่องว่างระหว่างผู้เรียน ทำให้สามารถเข้าใจพูดคุยกันได้โดยไม่เกิดช่องว่างระหว่างครูและผู้เรียน ข้าพเจ้ามีสัมมาคารวะ อ่อนน้อม ถ่อมตน แสดงความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานโดยเห็นประโยชน์ของชาติเป็นหลัก และส่งเสริมเจตคติเชิงบวกให้แก่ผู้เรียน ด้านการรักชาติ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบให้สมเกียรติของความเป็นข้าราชการอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบ หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญ เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีต ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน และวัฒนธรรมของชาติ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครองนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียนด้วยความเต็มใจ และมีจิตอาสาในการทำงานร่วมกับทางชุมชน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง และติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทยและนานาชาติเสมอ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอยู่สม่ำเสมอ ข้าพเจ้ารัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือส่งเสริมและสนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ชุมชน ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของนักเรียน ข้าพเจ้าทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชน ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนที่มีความรู้คู่คุณธรรม รู้จักใช้เหตุผล มีการวางแผนการทำงาน และมีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย และการดำรงชีวิตของตนเอง พร้อมทั้งเป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าอุทิศเวลาส่วนตนให้แก่ผู้เรียนและทางราชการอย่างเต็มความสามารถ ทั้งในและนอกเวลาราชการ เข้าสอนตรงเวลา ไม่ทอดทิ้งงานสอน ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆ ให้แก่ผู้เรียน และสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียน รู้จักให้อภัย ปราศจากอคติ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จ ตามศักยภาพ ความสนใจ หรือความตั้งใจ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอด ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรัก ศรัทธา และมีความภูมิใจในวิชาชีพครู มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปกป้อง ป้องกัน มิให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติในทางที่เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. การปฏิบัติงานด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง ข้าพเจ้าได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน เป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น พร้อมทั้งยังดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อีกทั้งยังอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีหลักการทำงานเป็นทีม มีการเรียนรู้การปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลภายในแวดวงอาชีพครู ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ ภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม ข้าพเจ้ามีความสามารถในการใช้ภาษา มีการใช้ภาษากาย ภาษาพูด ตลอดจนการใช้สื่อประกอบการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อฝึกให้ผู้เรียนกล้าซักถาม ตอบปัญหา มีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กันในชั้นเรียน และมีการใช้ PowerPoint ซึ่งช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เรียนมีความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยด่านที่สองนี่แหละค่ะ
เหนื่อยด่านที่สองเหนื่อย
นี่หนูไม่เป็นไร
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยด่าน